วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนล เมื่อสุโขสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเจอมาเจอกันภาค เย็นแรงๆสำหรับมื้อนี้นะครับ วัน ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับ เอามื้อนี้ก็มีแนวทางอาจารย์ท่านใด ครับมาเบิ่งมาชมกันก็ได้แล้วกันนะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ แนบซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นแรงเงือกแรงใจเพื่อเป็นกำลังแรงแห่งใจทางช่องเฮาได้นำ แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกัน นำแนวทางดีๆดีๆนำแนวทางคักๆแน่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศเสียงแหบเสียงแห้งนะครับเสียงยังไม่มาเลยนะครับแต่ว่าก็ต้อง ทำหน้าที่กันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ อ่า พิธีกรหากินน้ำเสียงนะครับนักร้องก็หากินน้ำเสียงคือกันพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะนะครับอ่า เรื่องไปถึงแอดมินนี่ก็หากินน้ำเสียงคือกันแต่ว่าหาบ่ทันมีรายได้อีหยังดอกพี่น้อง นะครับอ่าเพียงแต่ว่า อ่าอยากใจมันมักใจมันชื่นชอบใจมัน อันนั้นนะพี่น้องก็เลย อ่า พยายามนะครับหาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องพยายามลงช่องให้บ่อยๆดูๆจักหน่อยนึงนะครับ อาสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับอ่า เอาลืมตัวละพี่น้องคำเตือนนะครับคำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อาจารย์ได้ก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลข ล้วนแล้วแต่ เป็นการคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับไม่ การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เอามาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาขออภัยพี่น้อง นี่คือแนวทางของแอดเอื้อยลา <coughs> เอาคือ <coughs> บาสันบาเนี่ย แนวทางของแอดเอื้อยหลางวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับวิ่งแปดนะครับให้มาที่ห้าแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สองตัวให้มาที่แปดศูนย์นะครับล่างวิ่งสองนะครับ อ่าสองห้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับหลุดไปพี่น้องหลุดนี่ไม้เล่นถึงหลุดข้างล่างเลยพี่น้องเด้อ ข้างล่างนี่หลุดนะครับวิ่งล่างสองข้างบนนี่วิ่งมาอยู่ที่พี่น้อง มาเก้าอะไรล่ะมาเก้าเจ็ดแปดนะพี่น้องมาแปดอยู่นะครับ แต่ว่าเพียงแต่จับชุดบ่ถือพี่น้องนะครับ จุดไม่ถูกนะครับให้มาที่แปดศูนย์ นะครับหลุดไปพี่น้องนะครับเพราะว่ากันได้พี่น้องเด้อทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นธรรมดานะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะครับอ่ามีเข้ามีหลุดมี <coughs> เข้าบังหลุดบังนะครับสำหรับมื้อนี้แนวทางสองอาจารย์มาฝากพี่ฝากน้องกัน นะครับมาดูแนวทางท่านแรกที่แอดนำเสนอไปแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นแนวทางของแอดเอหลางวดนี้ได้มาแล้วพี่น้องนะครับ งวดนี้ได้มาที่ อ่าชุดบนฟ้าได้พี่น้องได้สามตัวให้ไปที่หนึ่งศูนย์ห้า สองตัวศูนย์ห้า ล่างศูนย์หก แอดเอลาพี่น้องเช่นเช่น นะครับเช่นเช่น <laughs> นะครับศูนย์ห้าก็ศูนย์หกนะครับบอกยังไงเนาะเนาะ สามตัวให้ไปที่หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ข้างล่างให้มาที่ศูนย์หก นะครับ หำบ่หลายได้พี่น้องแขนแขนเอาแขนแขนจ่อๆขออนุญาตเอาใส่ตั้งผีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มันจังบ่ปิว นะ <coughs> ครับลมพัดจะหน่อยนึงเพราะว่า อ่าแอดมินเปิดพัดลมบือบืออยู่พี่น้องบ่เปิดก็บ่บ่ได้มันฮ้อนนะครับ อ่าตามนี้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแอดเอล่าเฮานะครับ อ่าชื่นชอบแนวทางเพิ่นนะครับจัดไป บางงวดก็เข้าบางงวดก็บ่เข้าบางงวดก็หลุดนะครับเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าอ่าเข้ามาแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องงวดนี้ น่าจะวิ่งที่ศูนย์กับห้าเลยพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ อ่าวิ่งศูนย์บนล่างไปเลยนะพี่น้องเนาะ นะครับสีมาบอหรือจังไดนะครับพิจารณาเอาพี่น้อง อ่าเป็นเพียงแนวทางคือว่านั่นแหละนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของแอดใบเขียวนะครับแอดใบเขียวกับเฮิงๆเนี่ยมานำเสนอทีหนึ่งพี่น้อง บ่ค่อยต่อเนื่องไปสำหรับแอดใบเขียวที่ก่อนๆแอดก็เอามาลงดูดูเอามาลงสูงสูง แต่ว่าช่วงหลังๆนี่จักเป็นจังไดนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หยุดไปนะครับเพิ่นหยุดไปก็ ทั้งมีแอดมินก็บ่ได้มาลงนะพี่น้องเราเพิ่นปล่อยมาเฮาก็ได้นำมาลงให้พี่ให้น้องได้พิจารณา แอดใบเขียวนะครับงวดนี้ให้มาที่หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สองห้าสองหกนะครับเอา แคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับแอดใบเขียวนะครับ อ่าก็บ่ได้อ่าถือว่า ถ้าเจอมาแอดมินเอามานำเสนอพี่น้องนะครับ ถ้าเจอก็มานำเสนอถ้าไม่เจอก็ยังว่านั่นแหละนะพี่น้องเนาะ ครับถ้าบ่เจอก็ ต้องอ่ะปิดไปจะน้อยนึงครับสำหรับอ่าแอดใบเขียวพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยจะมาเบิ่งกันใหม่นะพี่น้องเนาะ อีกนิดนึงนะครับค่อยมาดูกันนะครับช่วงนี้อยู่ในเทศกาล กฐินสามัคคีนะครับยังบ้านแอดมินนี่ค่ะวันที่สิบห้า วันพุธที่สิบห้า วันพฤหัสที่สิบหกครับ สิบห้านี้มือทอดเอ้ยมือร่วมพี่น้องมือร่วมมือโฮม นะครับวันที่สิบหกมือเป็นมือถวายท่าน นะครับวันที่สิบห้านี่ค่ะโอ้ลงทานกันหลายหลายดีพี่น้องครับ มาเด้อมากิน <laughs> มากินลงทานมาทำบุญนะครับทำบุญกฐินสามัคคีนะครับต้อนรับกฐินสามัคคี อ่าองค์มหากฐินนะครับจากกรุงเทพมหานครร่วมกับชาวบ้าน หนองแสงอำเภอเจริญศิลป์นะครับ อ่ามา อ่า นี่แหละนะครับที่ทอดถวายที่วัดโพธารามนะครับ อ่าในงวดในวันที่สิบห้า วันที่สิบหกพ่อกับเบิ้งยอดกฐินนะครับไป <laughs> พิจารณาสันตเนาะ อาสำหรับคลิปนี้นะครับเอาเบิ่งอีกรอบสุดท้ายพี่น้องนะครับสำหรับ อ่ารอบสุดท้ายนะครับสำหรับ อ่ะ มาดูของเอสเอลาก่อนพี่น้อง เอสเอลานะครับงวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้มาที่สามตัวหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้า ล่างให้มาที่ศูนย์หกนะครับ อ่าแอดเอลาได้พี่น้องได้แคปหน้าจอกันเอาไว้สำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่อง อ่าที่ติดตามที่ชื่นชอบในทางของแอดเอลา นะครับก็ อาแคปหน้าจอกันไว้เด้อพี่น้องเด้อแอบเสียงมันสิบ่ทันได้มาปานใดพี่น้องยังแหบยังแหงอยู่เนาะ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ แอดใบเขียวนะครับแอดใบเขียวนี่ค่ะ อ่าแนวทางของแอดใบเขียวเขาก็มาที่หนึ่งสี่หนึ่งสาม หนึ่งเอ่อสองห้าสองหก แคปหน้าจอกันไว้ได้พี่น้องนะครับ เบิ่งกันชิ้นดนจะหน่อยนึงพี่น้องนะครับดูกันนานๆสักนิดนึงนะครับ อ่าเพราะว่าแอดมินเบาหลายบ่ได้ นะครับเสียงมันแหบเสียงมันแห้งเสียงมันสิไอ ขณะที่เว้าไปนะว่าจิบน้ำร้อนนะครับจิบน้ำอ่า มะนาว จิบน้ำมะนาวนะครับ เป็นระยะระยะ อันนั้นเทื่อเว้าหลายๆก็จะไอจังซี่นะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้แล้วแล้วก็ไปขยายดูนะครับ เบิ่งอย่างรอบนะพี่น้องเนาะ มาดู เอส เอ ไลน์อีกครั้งหนึ่งครับ เอส เอ ไลน์งวดนี้นะครับให้มาที่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้าแล้วก็ข้างล่างนะครับศูนย์หก เกียรตินำมาลงบ่มีอย่างนี้พี่น้องอาอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักที่อาจารย์ไหนหน่อย แอดมินมักจะนำมาลงประจำประจำพี่น้องขันได้หลายนี่โอ้ยหาลังเถื่อมันก็บ่ไหวดีพี่น้องเนาะนะยังหลายเจ้าอาจารย์อยู่มื้ออื่นนี่ก็สินำแนวทางของ เจ๊คำนวณแม่นแล้วก็ หลายอาจารย์นะครับเดี๋ยวแอดสิพยายามรวบรวมมา ลงให้พี่น้องในคลิปต่อๆไปนะครับ อาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลว่าสิเป็นแอดใบเขียว แอดเอยลานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันเฮงรวยๆนะครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันหมดทุกโขสุคนในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ไปเพียงสำนีไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ